ไปดูคนงานก่อสร้างในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ที่ยังคงทำทำงานท่ามกลางแสงแดดร้อนจัดตลอดทั้งวัน ในช่วงอากาศร้อนที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียสค่ะ หลายคนบอกว่าก็พยายามแล้วนะคะ ป้องกันสวมหมวกใช้ผ้าคลุมหน้าใส่เสื้อแขนยาวใส่ถุงมือ แล้วกระติกน้ำก็ต้องใส่น้ำแข็งให้เย็นดื่มบ่อยๆ ให้ร่างกายเย็นลงด้วยนะคะ
ส่วนเกษตรกรที่รับจ้างเก็บพริกในจังหวัดนครสวรรค์นะครับต้องกางร่มออกไปเก็บพริกกลางแจ้งท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดครับอุณหภูมิเนี่ยสูงเฉลี่ย สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับชาวบ้านเจ้าสนุกหมู่ที่ หก ตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองนครสวรรค์บอกว่าอากาศที่ร้อนจัดก็ทำให้ทำงานกลางแจ้งได้ไม่นานครับการกางร่มก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ช่วยป้องกันโรคลมแดดได้เหมือนกันครับ
ตอนนี้มันร้อนจัด ตั้งแต่สี่โมงเช้าเนี่ยไปหา บ่ายสามเนี่ยร้อนมาก ร้อนมากๆเลย จากบ่ายสองบ่ายโมงไปหาบ่ายสองนี่แขกมันหยุดแล้วต้องหยุดพักกัน ถ้าไม่หยุดไม่ได้เดี๋ยวเป็นแล้วยังเป็นลมกันเลยนะยังเป็นลมกัน แขกทุกคนเนี่ย ลมไม่โกกแล้วไม่โกกทั้งนั้นขนาดอาศัยร่มยังไม่ไหวอะร่มยังไม่ไหว ต้องเข้าร่มใหญ่เข้าร่มไม้งั้นนะ หยุดพักกันเก็บกันวันก็ไม่ได้เท่าไหร่ละ
ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็รายงานว่าความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ก็จะทำให้ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน แต่อาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้อาจจะสูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ